สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูปลั๊กไฟนะครับนี่เป็นปลั๊กไฟตัวใหม่ที่มี USB เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กไฟให้ดู เสียบมาแล้วไฟมันติดหมดทุกดวง ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับว่าไฟมาหรือเปล่า แต่ที่เสียบดูแล้วไฟมันไม่ติดเลยทั้งที่ไม่ได้กดสวิตช์นะครับไฟมันก็ยังติดไฟมา12 โวลต์ ไฟเลยสุด ไฟไม่มา นี่กาวนะครับ นิวตัน พวกปลั๊กนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
อืมพอดีอยู่เออ